สวัสดีครับ วันนี้มา พบกับ Beat หนึ่งร้อยสิบซีซีครับผม ตัวนี้ detail รถผมจะมีอะไรบ้าง เชิญชมครับ ด้านบนก็จะเป็นปั๊ม เวฟร้อยสิบไอครับผม แท้งานมือสอง ครับ ต่อมาจะเป็นประกับคันเร่ง ที แซด เอ็ม แท้มือหนึ่งนะครับ และปลอกโดมิโนแท้มือหนึ่งครับ ด้านหน้านี้ ก็จะเป็นไมค์วัดรอบดิจิตอลนะครับ ตัวนี้ผมต่อ แค่วัดรอบ นะครับผม แล้วก็จะมีสวิตช์ ไฟเป็นที่ควบคุม นี่จะเป็นของ เอ็น เอส อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ แท้ครับ มือสองครับ detail ต่อไปก็จะเป็นสายระฆังทองสีทองนะครับในสายคาดระฆังทอง น็อตสแตนเลสสีทองนะครับ detail รถสีทำเองนะครับ จะเป็นงานชิ้น มือสองเก่าเก็บ อยู่เซียงกง และตอนนี้จะเป็นฮาร์ปแท้ แต่เป็นมือหนึ่งงานเก่าเก็บครับ ถัง ครับ ส่วนหม้อน้ำจะเป็น ซี วี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ แท้ดัดแปลงหูยึดเพื่อใส่ฮาร์ปได้นะครับ ส่วนช่วงหน้านี้ ทุกคนก็เคยถามว่า ทำไมเป็นดิสซ้าย ผมแปลงครับ ใส่ของสกูปปี้ นะฮะ ล้อนี้จะเป็น ดี เอ ดี ปี สองพัน เดือนสิบ ครับ ตัวนี้ป้ายลุงนะครับ ทั้งสองวง เลมอน ครับ ส่วนดุมหลังแปลงจากติดเป็นดัมใช้ของเว็บไอ สวิงอาร์ม แอล เอส แปลงครับ ทำบูทเอานะครับ โชคหลังจะเป็นแคสซี่ตัวปรับ rebound ที่ใช้ในสนามแข่งนะครับ ส่วน เกียร์โยงจะเป็นงานตะดำ ดี เค ที แอล เอส ครับดำ มาเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็น หนึ่งร้อยสิบซีซีดั้งเดิม เสื้อสูบบีดแต่ลูกแดด standard ยก port ข้างในปกติครับ แล้วก็จะมี คาบู เป็นคาบู เค เอ็กซ์ หกสี่สาม ปากยี่สิบแปดมิล แท้ครับ และต่อไปด้วย กล่องไฟ ก๊อปอีก๊อป อี เจ็ด ครับผม แล้วก็ท่อ ท่อนี้เป็นงานของช่างกล้อง คอปั๊ม ท้ายกระดก สั่งทำครับ และส่วนอีกอย่าง ภาษี ไม่ขาดครับ ต่อ และรถผม จะไม่ใช้ระบายความร้อน แบบ ใช้แรงข้อเหวี่ยงปั่น ผมจะใช้ปั๊มติ๊ก บอสปั๊มติ๊กไฟฟ้า Make in เยอรมันแท้ครับ ก๊อก เป็นก๊อกแต่ง เพื่อใช้ การไหลได้ดีได้เร็วขึ้น ครับส่วนสายน้ำมันนี้ เป็นสายน้ำมันที่ทนไนโตรมีเทนได้ครับ นะครับการแปลง แค่ย้ายหูเชื่อมจากตรงนี้นะครับที่ผมตัดออก แล้วมาเชื่อมตรงนี้ใหม่แล้วมาตั้งติดตำแหน่งให้มันตรงกลางแล้วก็ใช้งานได้ ครับ นี่ครับดิสซ้ายข้างหน้า ครับเดี๋ยวสตาร์ทรถ ให้ฟังเสียง ครับผม ผมขอจบ เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ